เฮ้ย
อย่าเพิ่งตกใจฮะนี่ basic ฮะ
แอคซะด้วย
จากนั้นหมุนครับ
ฮะอ๋อ
อ๋อมันยากนะ
เฮ้ย
ครับท่าต่อไปครับ เรียกว่าท่า 360 degree single stick on right hand helicopter
ครับ
ขออีกทีขออีกทีอะไรนะ
ขอชื่อสั้นๆได้ไหมฮะ
helicopter
โอ้ ไอพวกท่านี้คิดเองหรือว่ามันมีอยู่แล้วฮะ
มันมีอยู่เองแล้วก็ผมก็คิดขึ้นมาเองก็มีครับ
ไหนลองท่าที่คุณคิดขึ้นมาเองให้หน่อยฮะ
ท่าที่ผมคิดขึ้นมาเองครับท่านี้ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษว่า
ตายคืนแคนขวาและแคนซ้าย ใช่ฮะครับผม
เล่นเหมือนมีเชือกมีแม่เหล็กติดอยู่ครับ
ว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ
ผมเกลียดสายตาคุณ
มีคนถามว่าแล้วโยนล่ะ สบู่มากฮะ
คืออะไรฮะ